เออวะ ไอ้เหี้ย ตึงๆครับตึง
ไอ้แคมป์นั้นก็เดือดเอาเรื่องอยู่นะ
ๆเอ้ยแต่กลัวไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยมีคนละ
โอ้แต่แค่บินมาแป๊บหนึ่งคนลงไปยี่สิบคนไล่เชี่ย
อืม อืม เนี่ยไอ้บัสฮาร่าเนี่ยยี่สิบคนเน้นๆเลยอะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมุดอุโมงค์เลย
ไปรูทในเมืองกันดีกว่า
อืม
เอ้ยบ้านใหญ่ของน้อยเว้ยลงบ้านเล็ก
ตักกะอะไรกัน
ความคิดนี่เป็นความคิดที่ดี บ้านใหญ่ของน้อยเนี่ย
เฮ้ย กูได้ยินเสียงตีนไอ้เหี้ย อย่านะ เกมไว้ตอนสุด
เฮ้ยเสียงมันตุบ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 มึงเหนือให้
ตอนสุดท้ายเกมไว้ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะ
กลัว
อย่าเพิ่งรีบกันอย่าเพิ่งรีบตายนะ
โอเค
ดูแวงก่อน
อืม
เออ ใครให้กูเล่นเวกเตอร์อย่างเดียวเลยใช่ไหม กูยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย
โอ้โหเจ็บคอเลย เหี้ย หัวเราะ เขาเรียกปืนหน้าเต่าใช่ไหม
อยากจะลงถ้ำเลยเหรอ หน้าตุ่
หน้าตูด
อันนี้ค่อยรู้สึกมีของเลย <laughs> ค่อยรู้สึกมีของเลย โอ้โห
คุณนี่กลายเป็นแบบไดอิงไลท์แล้วไอ้เหี้ย
ได้อีกเลยเออ
เอาไอ้เหี้ยหล่นแล้วชิบหาย
อุ้ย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  จะเล่น เอ็ม สิบหก หรือเล่น เอ็ม สี่
จี สามหกสี่ดีกว่า
ไม่รู้ สี่หนึ่งหกดีกว่า อ่ะพร้อม ตุ้มตายเรียบร้อย แบบฟาร์มมายังอิ่ม
เฮ้ย มันอ้วนนะตัวมันอ้วน
ลองดู
อืม
Marked a location.
ไปไปไป ไอ้วะ
ไหนวะ เออวะไอ้ปื้มไปตั้งนานแล้วนี่วะไอ้เหี้ย
เหี้ย ยังรู้ไม่จบเลยกูกูก็ยังรู้ไม่จบ
เฮ้ย ปื้มมึงระเบิดเหรอ
ก็บอกมาลงดู
ลง
รู้รู้ใหญ่
ดู ไหน กูยังหานั่นเลยเดี๋ยวกูรอชุบ
ไอ้แบบ
ไปอาเก้าแปด
เอาเลยไหม
สองบอก
ไอ้กูเอานึงกูเอานึงกูเอานึง
สองบอก สองบอก
นั่นเลย
กูเอานึง
I got supplies.
เฮ้ย compensator
ไอ้ข้างในมันเข้าไปยัง
ไม่เอาไม่อยากเล่นคาร์ด
ไอ้เหี้ยกูไม่มีระเบิดไอ้นี่วะระเบิด ระเบิดนั่นเลย
หรือจะเล่นดีวะ
นี่ใครมีระเบิดอันนี้วะระเบิดไอ้เหี้ย
เออ
กูมีกูมีกูมี เจาะยังมามามา
ยังยังยัง
ระวังปื้ม
อิ้ว เอาไปอย่างรวดเร็ว
ในนี้มีโอเคอย่างน้อยมีเดทตั
มี อาร์ พี จี
มีโอปี
เฮ้ยเสียงเอ้ยเสียงตีอยู่ข้างบนนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตีอยู่บนหัวเราตีอยู่บนหัวเรา
ไปไปไปดักมันไปดักมันไปดักมันอยู่ฝั่งไหนวะฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ป่ะวะฝั่งไหนวะฝั่งนี้ใช่ไหม
อืม นั่นเลย นี่เลย
มันมีทางเข้าอยู่หลายทางเลย
น่าจะฝั่งนี้มั้ง ใช่ไหมใช่ฝั่งนี้ไหมปึ๊บ
เดี๋ยวทำไป
เดินยังกับเสียงบอทเลยไอ้เหี้ย หรือบอทวะ
ไอ้บอสมันได้ยินเสียงปืนเรามันก็มัน
กูมาโดดเล่นดิ
ก็แบบนี้
คนปืนลั่นเหรอ
ไม่ใช่
ก็บอทไอ้เหี้ย เสียงเดินอย่างงี้
ต้องเขาต้อง
มึงมาปื้มมึงมานี่ร้อยมันเข้ามาดิ
ตอนนี้ แต่เข้ามาเลย
โอ้โห เราจะไปทางเดิมดีไหม ไปทางที่เราออกทางที่เราเข้ามา
เฮ้ย เฮ้ยปื้มมันคนละทางทางนี้มันเป็นทางไปต่อ
ไอ้เหี้ยลึกลงไปอีกว่ะ
เฮ้ยไปดิไปดิไปไปไป
เออ
ช่างช่างแม่อะไรเหี้ย โคตรเยอะ
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย
โอ้เกาะสาม
ขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้
ว้าว ตรงนี้ <laughs> สักตรงเลยวะไอ้เหี้ย พวกมึง
อุ้ยด้านหลังเลย
พวกมึงดูกูกูเห็นพวกมึงเดินตามไปแล้วมึงเอียงเอียงขวาเลยโคตรทุเรศ
อุ้ยตรงนี้มันตัน
เหี้ยตันเหรอ
หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง
ต้องอะไร กูนอนรอเลย เสียงตีนมัน
คือตรง
มันวิ่งมาเฮ้ยแล้วมันก็มาหยุดอยู่ข้างๆนี่ใกล้ๆนี่เลย
ตรงนี้มันนอกวง
เอามาเปิดว่าเซอร์
เนี่ยนอกวง
แตะวะ
พอเป็นนอกวงก็ระเบิดตุ้มแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอก
เซอร์ไพร
แตะไหม
แต่ละพี่อะไร
ยังยังอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เพราะมันมีเสียงตีนอยู่ใกล้เลย อ่ะเอาเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เรื่องระเบิด
ซ้อมซ้อม
ไอ้ไทยมันจะป้างเลย
ตีกัน
โอ้เหมือนเล่น Rainbow Six เลยเนี่ยระเบิดตุ้มเลยมันก็ต้อง peek แล้วยิงตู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 
เหมือน เหมือนเหมือนเล่นเหมือนเล่นไหมครับ
อุ้ยแต่แต่วงแต่ครับ
ขุดอุโมงค์หาเพชร เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยใกล้จังเลยยิงกันอยู่
บอทไอ้เหี้ยบอทบอท
นี่วะ
บอท บอท
เฮ้ยรอรอมันก่อนรอก่อนรอก่อน
รอบอทเนี่ยบอทยิงปักปักปักทีละนัดเนี่ยไอ้เหี้ย บอทชัดๆเลยไอ้สัสเฮ้ยเฮ้ยหรือมันแกล้งทำตัวเป็นบอทวะให้เราออกมา
ขำอะไรเงี้ยมันก็รอเราเว้ย
เฮ้ยจริง
เออใช่เสียงตีนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
จริง
เปิดไมค์ดิกูเดี๋ยวกูเปิดไมค์ด่ามันดิ
เห็นไหมอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไอ้ปื้มไปดูแล้ว
เอาไหม ไปอีกทางหนึ่ง อย่างน้อยเรารู้ว่าทางนี้มีคน จะไปเอาอีกทางหนึ่ง
ไอ้ที่นี่ทางตันเนี่ย
ไปทางไหนกัน
อุ้ยอุ้ย มีเสียงเป็นตี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตีบอทตีบอท ตีบอทตีบอท
บอดจะเป็นปาร์ตี้พ่อไง
บอทลงไปตีบอท
หมดอยู่กันเป็นที่เลย ไอ้อยู่ตรง
เออมาเหมือนกัน เราจะออกทางไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูหาทางกัน
มันออกได้สองทาง
อืม
ออกทางนี้เลย เขาตื้อมาทางนี้ละ
เฮ้ยมันเดินตามเสียงแล้วเปล่าวะ
โอ้โหออกทางนี้ก็ใกล้อยู่ดี
เสียงบอทชัดๆไอ้เหี้ย
ไอ้ ปื้มจะไปทางนี้จริงดิ
อุ้ยเหี้ยของมันโคตรเยอะ
ตรง
ของแม่ง
นี้
ของแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย first aid นี่เหี้ยเนี่ยเหี้ยมันเยอะ
ห้าอันแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ใช่ไหม อุ้ยเหี้ย
first aid โคตรเยอะ
ไอ้โขย
เสียงมันอยู่ใกล้มาก
เสียงรถ
มันอยู่บนหัวนี่แหละไอ้สัตว์
เสียงอยู่ข้างบนหัวเลยเสียงอยู่
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เสียงอยู่บนหัวเลย
เฮ้ย
ไอ้ยายาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงขว้างอะไร
เอ้า
เอา
ปื้มทำอะไร
ระเบิดควันระเบิดควัน
วิ่งกลับมาที่เดิม
ขว้างไอ้เหี้ย เฮ้ย
สวยสวยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขว้างไหม เอาไหมเอาไหม
เฮ้ย
ต้อง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ต้องระเบิดไว้เดี๋ยวกูปา
เออไม่ได้
flashbang
เฮ้ยเดี๋ยวกูระเบิดเดี๋ยวกูไป
ไม่ได้ระเบิด
หนึ่งสองสาม ปื้มออกมาปื้มออกมาออกมาออกมา
เอ้ย
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
เอ้าไอ้ใครขวางกู
เอ้าไอ้เหี้ย
flashbang กู
เอ้ย
ไอ้เบื้อ ไอ้เหี้ย
ปื้มขวาง flashbang กูอะ
ไอ้เหี้ยคน ไอ้เหี้ยอะไรของมันวะ
บอสบอสบอส
ไอ้เหี้ย
อะไรของ
วุ่นวายมาก
อะไรของมันวะเหี้ย
บอสบอสบอส
กูว่าอยู่มันบอดไอ้สัส ชิบหาย เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ย
โอ้ยคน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 ไป
เฮ้ยลงลงรูลงรูลงรู
เอื้อ
ลงรูปื้มลงรูมาปื้มลงรูมา
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงรูมาลงรูมาไอ้เหี้ย
กูปา smoke เพิ่มไปแล้วไม่ต้องกลัว
สวยสวยสวยเออเออมันลงมาได้เออมันลงมาได้
โอ้
ไอ้เหี้ยกูกูปาระเบิดเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยเอาเลยเลยอยู่แปดคนแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ทำทำเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ไอ้สัส
เฮ้ยมันจะออกจริงๆเหรอ
ยังยิงกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เราเรากลับมุดรูไปแล้วไปโผล่ที่อื่นไหม
เอาไปละ สโบกที่เลย
ได้ด้วยเลยได้ด้วยเอาเดียวเดียวดิ
อยู่ไหนวะ ไอ้ขอไอ้ขอยิงสักคนกัน
เอ้ย
เดี๋ยวกูไปหาระเบิดเพิ่ม
เฮ้ยลงลงรูดีกว่าลงรูดีกว่า <laughs> ลงรูดีกว่า
เล่นเล่นอยู่ใต้ดินเนี่ยมันดีวะ
ตื่นเต้นไอ้กูว่าแม่งสี่
มันมีระเบิดเพิ่มไหมวะ
กูว่าสี่คนที่เหลือมันมันอยู่ข้างบนหมดเลยดีกว่า กูมีกูมีนึงกูมีนึง
มีอยู่อันนึง
ไอ้เหี้ยมีแต่ first aid
เอ้ยอ่าได้แล้ว sticky bomb first aid ไอ้เหี้ยห้องก็เต็มเลย
เหี้ย
เราต้องย่องย่องไปมึงวิ่งเขาก็รู้นี่
เฮ้ยมึงมึงเอาปืนถอดปืนด้วยมันจะไม่มีเสียงตีนถ้ามึงถอดปืนอะเฮ้ยนี่อ๋อนี่มันที่มันนี่ดีว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้
เรามาออก
รู้นี้มันจะออกไหม
ออกโดมนี้ได้นะ เนี่ยมาออกฝั่งกูก็ได้เนี่ยโดมนี้
ทำไม ทำไมบันเทิงจังวะไอ้เหี้ยชิบหาย
ยังอยู่ในวงอยู่
มันไปฝั่งนี้ฝั่งนี้
ทางเข้าเราเนี่ย
อะไรวะเฮ้ยงั้นรูเดิมนะ เฮ้ย
เอ้ยก็รู้ที่เราเข้ามาไง
เออวะ
มุมดีด้วยนะ นี่
มีเชี่ยเจ๋ง
มันเยียงกันดิ
แต่ทางซ้ายไอ้เหี้ยไม่งโคตรโล่งเลยสัส
ต้องต้องดู
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยนี่ไง ซ้าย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 
เฮ้ยบนบนภูเขาบนภูเขา
อืม
ล้างดิ
ไอ้เชี่ย โอ้โหบนภูเขาอะ ไอ้เหี้ยต้องเข้าวงว่ะเอ้ยลงเอ้ย
โอ้รูดนะ
มุดรู <laughs> มุดรูเข้าวง
วิ่ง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 เข้าหมู่บ้านวิ่งเข้าหมู่บ้าน
โอเคแป๊บนึงนะ
เดินไป
โอ้ยมันรูดแม่นเกิน อือ
เอาไงดีวะ ทางไหนไปได้วะไอ้สัตว์
ไหนดีวะ
อัดลูก
smoke smoke smoke
กูไม่รู้
โคตรแม่นเลย
smoke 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 อุ้ยเชี่ย
มันยิงจากไหนวะไอ้กูยังไม่เห็นเลย
ไปวงสิบวิ
มามัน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 มา เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน อุ้ยเชี่ยยิงกูจากไหนวะเอ้า
อืม
กูยังไม่
ไม่รู้
กูยัง
แต่อันนี้ยอมเลย
อย่าเล่น อย่าเล่นพับจีพีซี อย่าพับจีพีซีอย่าเล่นคอม
กูว่าไม่
เผื่อเมียโทรศัพท์
ว่าไม่กูเจอแต่เจอแต่โปรไอ้เหี้ย
เมื่อเราเล่นพีซี มันมันก็เป็นเอ้ยมันคล้ายๆกัน
ก็เหมือนกันนั่นแหละแค่มันเล่นบนคอม
มันก็เหมือนกันเลย
เออ
ไม่แต่อะไรหลายอย่างมันอิสระกว่า
ก็ก็ก็ ก็ก็
แบบ ความเร็วของการหมุนด้วยทั้งทั้งมือเหวี่ยงทั้งมือไปเลยอ่ะ
อ๋อแบบใช้เมาส์อ่ะใช้เมาส์เออ
มันมันดีอยู่แต่ล่างนิ้ว
เอ้ยแต่เอ้ยแต่ถ้าเอาดีๆเป็นโหดพอๆกันเลยถ้าคนเล่นแบบ สามสี่นิ้วอ่ะ มันโหดพอๆกันเลยนะ
ทำไงได้
อย่างกูเล่นมันสิบนิ้ว ไอ้เหี้ยแม่งมันจะมีร่มบังอ่ะกูเห็นแบบหน้าจุ่มดินกันทุกคน
เออหน้าไถดินไปเลยอ่ะไอ้เนี่ย
<laughs> ถ่ายแบบโคตรนานแล้วอยู่ดีกูว้าไปอยู่ตรงไอ้กลางกลางอะนะกลางทะเลสาบอะกลางมหาสมุทรอะ โคตร
ประตูนี่เข้าไม่ได้เฉย
เอ้าเน็ตหลุดเอ้า อีข่วยเอ้ย
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้เอาระเบิดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอยู่หาอยู่
เฮ้ยไม่มีปืนเลย
อ่าเวกเตอร์ก็ได้วะมา
เฮ้ยไม่มีปืนเลยวะ
เอ เค วะพึ่ง
เออ
อ่ะนี่นี่นี่
เอ้าเน็ตหลุดเอ้าเก็บของไม่ได้ โอ้ตาย
I got supplies.
โหแม่ง มันเอากันแล้วยังไม่เจอ ยังไม่เจอระเบิดเลย ไอ้ตรงมึงมีระเบิดเหรอ
มีมี
เออ จะมา
เอาละไปเปิดบ้าน
ระเบิดไอ้ร้านสะดวกซื้อใช่ไหมพี่ มึงรู้ผลยัง
อ้าวเหี้ยฝั่งนู้นนี่หว่า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตรง
รถต้นรถมันอะ เฮ้ยอย่าเข้าใกล้ดิกูครับ อู้ไปเร็ว
ตูมรู้กันหมด
อู้เก็บเสียง นี่อยากได้สไนวะ
อ่า compensator ระเบิด เกาะใครไม่มีเกาะวะเกาะสองเกาะ
I got supplies.
อยากได้สไนวะ
อ๋อสไนนั่นไงที่มันยิงทีละสองนัดนะ
สไนวะ
จุ่ม
นี่นี่นี่ขาขาปื้มขา
เดี๋ยว
ขาขา
เดี๋ยว
ขาขา
เฮ้ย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 
เขาเขา
อ๋อตกใจ
ระเบิดออก
หลอนหลอนหลอน
เอินไม่หล่อแล้ว
แพนิค
ไอ้กูสามีเก็บเสียงสไนทำไมกูไม่ได้มีสไนไว้สัส อืม
ไปไหนต่อเดี๋ยวไม่ไม่รู้จะไปไหนต่อ
ไปตาย
ลืมไปแล้วก็ตาม
เออชิบหายกู เดี๋ยวกูตัดตรงนี้ออก
เนี่ยพกระเบิดไว้ แถบแถบฝั่ง
Marked a location.
นู้น
ดีดิ
ไม่ใช่คนนะไหมกู mark เฉย เฮ้ยแม็ก เอ็ม จี ใช่ไหม ไอ้เหี้ยแม็ก reload เร็ว
ไปไหนดีวะไปไหนดีเอ้ยเขาเอ้ยเข้าเมืองนี้เข้าเมืองนี้ เอ้ยแต่มีคนรุดไปละ
อ๋อ ต้องหาถ้ำหาถ้ำ ฝั่ง
ลง
Marked a location.
นู้นอ่ะ
ลงถ้ำเหรอ
เอ้ยมาเออมันต้องมันต้องฝั่งทางนี้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันก็ทางเดียวที่กู mark นี่หว่า ไม่ลงถ้ำหรอ <laughs> ถ้ำอีกแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็เจอพวกเดียวกันแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงแม็กเพิ่มความจุ เยี่ยมีมีกล่องไอ้สัตว์มีกล่องอยู่หน้ากู ไปทางนู้น
เฮ้ยเพิ่ม
เออเออเออ ตัวไหนวะ
ที่กู
บนเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยไม่มี scope ว่ะมีแต่ holo
ที่เหลี่ยมนี้มองไม่เห็นเลย
holo อ้อมอ้อมอ้อมเพิ่มอ้อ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 ม holo
ตรงกูแม่งเปิดโล่งสัสๆเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ
นี่ด้านหลัง
กูกูชาร์จละกูชาร์จละกูไม่สนละ
ไอ้เหี้ยสเปรย์สามสิบนัดโดนห้านัดเอ้ยโดนหนึ่งนัดไอ้เหี้ย
น็อกน็อกน็อก
เออสวย
ไอ้ควาย
แค่ตัวเดียว
มีด้านหลังหนึ่งอัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยของยังกระบอดเลยสัตว์
Marked a location.
ฝั่งนู้นน่ะ เฮ้ยระเบิด
ไป
ทำลงได้ทำลงได้
ป้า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 
มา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 เดี๋ยวเปิดเอง รอแป๊บ
บ้าเลยมีเวลา
ที่
ระเบิดทีได้ยินกันทั้งซอย
ลง ลงถ้ำอีกแล้ว
เฮ้ยเก็บเสียง เอ็ม จี เอาเอามา
มันตัน
มันได้มันได้แค่นี้แหละ
ตันแค่นี้ ตันแค่นี้
มันไม่ใช่รูใหญ่
รูใหญ่ไปว่าบาทเลย เขาไม่ขับ
ใหญ่ได้ลิฟต์อ่ะ
เอาเอ้ยเอาคูณแปดไปแลก
ปื้มเอาไหม โอ้
<laughs>
โมโล
เอามาเลย
มีเลดดอทว่า
มีโฮโลอยู่อีกอันหนึ่ง
ไม่เป็นไร เฮ้ย
เอาเออไอ้เหี้ยสองตัว
Marked a location.
หมาสอง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกสองน็อกสองอุ้ยเชี่ยเพิ่มเข้ามาเข้ามาเอ้ยลงลงลงเอิร์ธ
นี่ไงน้องสอง
ลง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  เดี๋ยวกูลงกัน มาชุบกูข้างล่างด้วย
เออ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 
คนนึงอยู่ไหนวะ
อย่า
อยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้ายอยู่ข้างนอกอะตรงขวาเอิร์ธตรงตรงนั้นหนึ่งคนนะตรงนั้นสองคน
ไม่ใช่หมายถึงไอ้อะ
อยู่ข้างล่าง
ไอ้มันน้องอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเออ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปชุบเองเดี๋ยวเขาชุบเอง
กูกลัว แล้วมียาไหมมียากี่อัน
เรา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 ใต้ดิน
อี first aid กี่อัน
กูมี bandage แล้วกูก็มีน้ำป๋อง
<laughs> โอเค <laughs> ก็จะกลับมาจะขอแล้วแต่
กูมีแค่ bandage แล้วกูมีน้ำกระป๋องหนึ่งนี้
เอ้ยเราเอ้ยเราต้องแอบซุ่มไว้เราเขายิงกันใส่ก่อนแล้วออก
เออเออเออรอรอรอ
ซุ่มแปะซุ่มแปะ
เลยขอจะรอต่อไป
อยู่แป๊บ
เดี๋ยวกูรอชุบเพิ่ม
สัตว์
กูรู้
มันหยุดแล้ววะ
ถ้ามันแอบดูอะ
หยุดไอ้เหี้ยแล้วพูดพูดปุ๊บแม่งยิงกันเลยเหี้ย
Fall back to safe zone.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วปื้มมาแล้ว
เฮ้ยเสียงตีนแล้ว
มาแล้วปื้มมาแล้ว เดี๋ยวกูรอชุบเอ้ยสวยปื้ม
บอสบอส
เอ้ยสวยเอาบอทเราไอ้เหี้ย กูกลับก่อนละ เฮ้ยเผื่อมียาเผื่อมียา ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่มียาไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เอาไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ผมไม่มียาแล้ว เอาใหม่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 
เออระวังเออระวังเออระวัง
กระเป๋าสองว้าว กูอยากออกไปจังเลยอ่ะ เอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โคตรเยอะเลย
อุ้ยเหี้ยออกก็เหี้ยแล้วแม่งสองคน
ออกเราเข้ามาเข้ามา
อยู่แล้วอยู่แล้ว เฮ้ยรอชุบรอชุบ
เออข้างหลังเออข้างหลังครับ
เอ้ยยิงเอ้ยยิงเดี๋ยวรอชุบ
เอ้ย ไอ้เหี้ย
มัน มันนอกไอ้เหี้ยมันนอกมันนอก
เฮ้ยใครใครมี scope มั้ง เอาดิเอาดิ
อยู่ไหน
เก็บเสียงเก็บเสียงเอาเลยเก็บเสียงเอาเลย
ตรงไหน
Marked a location.
เฮ้ยใครมี scope มั้งไอ้เหี้ย กูมีแต่ holo ไอ้สัส
ไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ไอ้เหี้ยมันยิงไล่หลังกูมาแล้ว อ้าวไอ้สัตว์
อือ
เฮ้ยรอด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  ชุบกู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 ปื้ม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 
อยู่ไหนวะ
กูหาอยู่มันอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ย
ขึ้นมา
ชุบได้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  เฮ้ยมันมาปื้มมันมาปื้มมันมาเอาไอ้เหี้ยไม่ทัน
อืมเอาดิ เออ ไอ้
ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูนึกว่าไม่เห็นเอ้ย
ไอ้เหี้ย เอ้า เอาพวกมึงตายเหรอ เฮ้ยแพลตินัมเร็ว กูใส่กู